ลูกจ้างถูกนายจ้างลดค่าจ้าง ลดตำแหน่ง หรือโยกย้ายไปทำงานอีกแห่งหนึ่ง โดยที่ลูกจ้างไม่ได้ตกลงหรือยินยอมด้วย นายจ้างเห็นว่าลูกจ้างฝ่าฝืนคำสั่ง และไม่ปฏิบัติตาม จึงเลิกจ้างลูกจ้างทันที แบบเนี้ยทำได้ด้วยเหรอ คำตอบครับ การลดค่าจ้าง ลดตำแหน่ง โยกย้ายลูกจ้างไปทำงานอีกแห่งหนึ่งจากที่เคยทำเคยมีอยู่เดิม โดยลูกจ้างไม่ได้ยินยอมด้วย เท่ากับทำให้ลูกจ้างเสียเปรียบ เสียประโยชน์จากที่เคยมีเคยได้ กรณีแบบนี้กฎหมายแรงงานถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่ไม่เป็นคุณแก่ลูกจ้าง นายจ้างทำไม่ได้ เพราะกฎหมายเขาห้ามครับ เป็นเมื่อนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยไม่ได้มีความผิดอะไร จึงถือว่าเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุอันสมควร เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นอกจากนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยแล้ว ยังต้องจ่ายค่าเสียหายจากการ